ครับวันนี้นะครับทางเทศบาลตำบลบะหว้านะครับนำทีมโดยผมนะครับผู้บริหารแล้วก็พนักงานนะครับ ที่มาทำการปลูกป่า เนื่องใน ทำความดีเพื่อในหลวงหรือในส่วนที่ท่านได้เถลิงถวัลย์ราชสมบัติเจ็ดสิบพรรษานะครับ ในส่วนนี้ทางเทศบาลตำบลบะหว้าจึงดำเนินการการปลูกป่าที่สระหนองจานนะครับซึ่งสระหนองจานนั้นนะครับในส่วนที่ มีการดำเนินการขุดสระเพื่อทำประปาของหมู่บ้านทั้งสามหมู่นะครับมันเลยมีการที่ ขยายในส่วนที่การทำลายป่าในส่วนนี้เราเลยทำการปลูกป่าทดแทนอีกบางส่วนนะครับจำนวนทั้งสิ้นนะครับที่ปลูกมาทั้งหมดแล้วนี่ประมาณเกือบ เจ็ดพัน กว่ากว่าต้นนะครับ ได้รับในส่วนหนึ่งก็คือได้รับความอนุเคราะห์จากสำนักงานธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของจังหวัดสกลนคร ที่ท่านได้เอื้อเฟื้อในส่วนที่เป็นกล้าพันไม้ต่างๆนะครับ ซึ่งก็มี ไม้มะค่านะครับมะค่าโมงแล้วก็พยุง แล้วก็ เม่านะครับ ต้นเม่าแล้วก็ประดู่ในส่วนที่เรื่องเราจะช่วยเหลือการรักษาในส่วนนี้ก็มีกลุ่มหนึ่งของที่เป็นทอสมของหมู่เจ็ด โดย ท่านผู้ใหญ่ประกายเพชรนะครับนามศรี ได้ดำเนินการในการที่เป็น อาสานะครับพิทักษ์ป่าของตำบลบะหว้าซึ่งมีรวมกลุ่มกันทั้งหมดหกสิบห้าคนซึ่งวันนี้นะครับก็จะมีทาง จังหวัดบึงกาฬมาศึกษาดูงานที่หมู่เจ็ดด้วยนะครับฉะนั้นในส่วนเราก็มีความภูมิใจที่ได้รับปลูกป่าเพื่อจะให้ฟื้นคืนมาเหมือนอย่างเดิมนะครับอย่างสภาพที่เราเห็นนี้นะครับเราถูกทำลายเกือบมากที่สุดนะครับถือว่าเป็นมากที่สุดของบ้านบะหว้าก็ได้ว่าได้นะครับเพราะว่าสระแห่งนี้นี่ถูกทำลายไปในเป็นป่าที่ถูกทำลายไปนี่เกือบยี่สิบ ห้าไร่นะครับซึ่งตัวผมเองนะครับก็จะทำเนินการปลูกป่าตลอดตลอดไปนะครับจนจนกว่าจะครบวาระ
ครับผม นายสวัยเพื่อนเวลีรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบะหว้า ครับหลังจากท่านนายกเทศมนตรีนะครับท่านนำทีมโดยท่านนายกแทนมูลมงคลนะครับได้นำ สมาชิก เจ้าหน้าที่นะครับในส่วนต่างๆนะครับได้ลงมาปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติในวันนี้นะครับ ครับหลังจากท่านนายกได้แถลงไปแล้วนะครับ การดูแลรักษาอะไรต่างๆนะครับก็ คิดว่าป่าตรงนี้คงจะเป็นป่าที่สมบูรณ์ หลังจากเราได้ดำเนินการขุดสระหนองจานเพื่อที่จะได้น้ำประปาไปรองรับพี่น้องชาวตำบลบะหว้านะครับในส่วนนี้ ครับหลังจากปลูกเสร็จนะครับ ป่าตรงนี้นะครับก็จะทำการดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะครับ จะนำเสนอนะครับการดูแลรักษาโดยมีส่วนร่วมของทางผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านต่างๆนะครับได้มาร่วมดูแลรักษาป่าตรงนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์ในอนาคตเพื่อลูกเพื่อหลานจะได้มีป่าที่สมบูรณ์ แก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อน ต่อไปในวันข้างหน้าครับกับผม ขอยืนยันว่าแม้จะหมดวาระไปแล้ว ก็ ต้องมาดูเนื่องจากว่าเทศบาลตำบลบะหว้าตำบลว่านี้เป็นตำบลที่ผมเกิดที่นี่อยู่ที่นี่ผมรักที่นี่ ผมต้องรักษาและพัฒนาที่นี่ให้สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่ผมยังมีชีวิตอยู่ในการดูแลรักษาป่าแห่งนี้
ครับนอกจากที่ท่านรองนายกไหวเบื้อนไปลีได้แถลงไปในส่วนแล้วก็ให้ข้อมูลต่างๆให้ไปแล้วนะครับสระแห่งนี้นะครับนอกจากที่เราปลูกป่าแล้วเรายังปลูกหญ้าแฝดด้วยนะครับหญ้าแฝดซึ่งเราได้ รับ ในส่วนหนึ่งก็คือพันก้ามาจากสถานีพัฒนาที่ดินของจังหวัดสกลนครนะครับฉะนั้นจะดำเนินการปลูกนะครับไปเรื่อยๆจนกว่าจะ จะเสร็จสิ้นนะครับซึ่งขณะนี้นะครับทาง เทศบาลตำบลบะหว้านะครับ ก็ได้ทำการขอเบี้ยไม้พันกล้าต่างๆหรือขอรับสนับสนุนจากหน่วยงานอื่นๆไม่ว่าจะเป็นทางสำนักงานสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นทาง ท่านผู้ว่าท่านนายอำเภอนะครับที่ท่านต้อง จะมาร่วมกันปลูกและก็มาร่วมกันสร้างนะครับ เพื่อจะให้ป่านี้สมบูรณ์เกิดเกิดมาอีกที่หนึ่งนะครับซึ่งผมเองก็เกิดที่นี่นะครับรักที่นี่เหมือนกับท่านรองนายกพูดนะครับก็อยากจะให้ชาวบ้านของเรานะมีจิตสำนึกนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือให้อนุรักษ์ป่านะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยมันเป็นเรื่อง ยารักษาโรคนะครับแล้วก็เป็นคลังอาหารอีกด้วยนะครับของของชาวตำบลบะหว้าทั้งหมดนะครับที่มาหาอยู่มีเห็ดมีดอกกระเจียวมีผักหวานอะไรเยอะแยะนะครับในส่วนนี้ฉะนั้นในส่วนที่พวกผมดำเนินการอยู่นี้ก็เพื่อจะให้มีประโยชน์แก่ประชาชนชาวตำบลบะหว้าทั้งนั้นนะครับฉะนั้นวันนี้นะครับที่ เรามาทำวันนี้ก็ทำความดีเพื่อในหลวงนะครับนะครับเพราะว่าท่าน ไม่รู้ว่าจะทำแบบไหนก็ได้นะครับในส่วนของผมนะครับแต่ว่าการปลูกป่านี้เป็นดีที่สุดนะครับเพราะว่าลงทุนน้อยแต่ว่ามันระยะยาวแล้วจะเกิดไปเพื่อลูกเพื่อหลานไปข้างหน้านะครับ